ลง ทั้งห้าอย่างห้า
ดิ้นรถบ่อยู่ อีปู
แดงขันหาไป
ดอกไม้เฮาเบิดแล้วบ่
เฮ้ยดอกไม้เยอะแยะ
ไปเอา
สลับก็อยู่หันอยู่บ่
พาย
เอาไปล้างน้ำกระดูกเด้อ
มันจะลำโพง
หินกระลุ่ม ลาก อยู่ในกระดูกลากออก
สิมา ไม่เฮ็ดบ่
เราออกจากก้อน
ไม่หลังบอกให้ล่าง
แม่คนนี้ก็ล่างทั้งหมด
ให้เพิ่นล่าง
โอ้ยล่างเรื่องกูเนาะ
ล่างคัดออกดีเด้อ
เขาล่างบ่ได้หวะ
ผู้เฒ่าล่างตัว
ให้ผู้เฒ่าล่างหวะ
เออแม่ให้คนอื่นล่างก็ได้บ่แม่นยาบ่
ว่าจะให้เสียให้เฮีย
โอ้ยล่างได้บ่เนอกบาดนี้เอาล่างให้ผู้ล่างแล้วจะขัง ขอบุญบารมีปู่นั่นล่ะผู้เฒ่านั่นล่ะ
เปิดธรรมโมเปิดสังโฆเปิด
เด็กขันเราเฮ็ดเราบ่ได้เฮ็ด
นะโมเปิดสังโฆเปิด
เราบ่ได้ล่างละล่าเด้
โซเรกสารหาอุมราตาสิยากรมาอุกรสยากรมากูขอเปิดสุสยากรมาอุกสยากรมาอุสยากรมาโซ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 สยากรมาสยากรมากูขอเปิดบุญญาบารมี ของลูกของหลานกูสยากรมาอุกสยากรมานะมามีมายาสยากรยาตัวนี้เป็นยาสวรรค์กูสยากรมาอุกสยาอาสยาวาปาสยา ยากาลสยากลมาโคสยากลมาอากุสยาละบะวาปะอิสยากลมานักเปิดทำเปิดสังคมเปิดสุขยากลบอกสยากลมาอากุสยากลมา ยากุสยานะมาอสุยิยาสัจจะบะยานิกุสยากุสยากลมาสุขโขสุขโขสุบาสเรเอกสเร เจจิยากลมาอสยานะโมเปิดธรรมโมเปิดสังคมเปิด
ได้บ่ เอาเงินเพิ่นออกยืมจานเพิ่นก่อนได้บ่ ปูสิลงก่อน
ไปยืมเพิ่นก่อน
โอ้ยน้อย
เอาข้างๆรถปูเอ้ยให้เพิ่นรักสมรักษาให้ชื่อเสียงโด่งดังให้ลูกหลานได้อัน สร้างเฮือนสร้างซ่านเนี่ยมันแล้วเด้อปู
อยากไข่หอดกูนอหน่อยนอ
บ่ยากดอกอยากให้บารมีปูเฮ็ดให้ซื่อๆมันจังสิขังตืมกันอีกยาก็ได้
ยามือนี่เป็นยาเทพไทย
ลูกหลานเพิ่นมาบักหลายมาแตะไก่นึงพุ่นน่ะปู ให้ปูหั่นล่ะซอยน้ำผู้หนึงหั่น รักสมรักษาเพิ่นให้ช่วงให้เศร้าเบิดผู้คนผู้ใดมากก็ให้เพิ่นซาเพิ่นลือ
อนันต์นาคตลอดปูมุนีนาคราช ปูเทพลำสี ปูผู้ชงนาคราช ปูคำไหลนะหน่อยนะ หลายพระองค์มาในมือนี้วันนี้
สาธุค่ะ
มาเปิดยาให้ลูกศิษย์ลูกหาให้ลูกหลาน กูขอยาอันนี้เป็นยาวิเศษนะหน่อยนะ
สาธุสาธุปู
โสรมากราสริยากรมาอุรสริยากรมา นะโมเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดเปิดพุทธบารมีเปิดญาณบารมีเปิดสังฆบารมี โสเรมากรณมามีมานะมามิหังอุสุเรกรสระอากุเรเตสเร
โอ้คักขนาดล่างยางสะอาดเลยบาดนี้
ยากราสาเรโกมาโอกรสยากรมา
ขี้มินเนี่ยสัน
เสียเตยาอันนี้ทละอาบแสงจันทร์หน่อยนอ
นี่ไหม ขี้มิน
โซเรกรสระอากรสระนะมามีมากุสยากรมา อุสยากรมาโอกรสยากรมาอุรสยากรมาอุกรสยากรมาระวะกรสยากรมา
นี่เด้สันปู นี่เด้สัน
ล่าง คุณแม่ล่างหิน
โซเรการสยากรอากรสยากรมา หินตัวนี้บ่แม่นหินธรรมดานะหน่อยนะ
จ้า
หินเก่าหินแก่นะหน่อยนะโซเรกาสริยากรสยากรมาอุกราสยากรมา
จ้า
อิสยากรมาอุกราสยากรมานะมาอุมาสยากรมากูก็เปิดกุศยากรมาเป็นหินยางกุศยากรมาเป็นสยากรมาอุราตาสยากรมา
ให้แจ้งแจ้งนี่เด้อปูอันที่อันออกมาว่างันสองตัวนะปู
มันบ่แจ้งอีกบ่น้อย
<laughs> ลูกทายไว้แล้วล่ะปูให้มันแม่นๆเด้อเหยียบไว้โลด
โซเรกรสระอุกรสระอุมาราตสี
ให้มันได้โชคได้มาเนี่ยได้มาซอยลูกซอยเต้าสร้างเฮือนสร้างซ่าน
มันมีสองคู่นะหน่อยนะโซเรกรสยากรมาอุกรสยากรมา
จ้า พอสิบอกได้อยู่บ่ปู
โซอีซีวะอาอีซี
พี่น้องเบิ่งมือ
โซเรอิชบาอีกรสระโอบาอีโซเรกาสยากาอีสุบาอีกาสยากามาอี
ท่อนนี้บ่ปู
โซเรกาสยากรมาอุการสยากรมา อีสุเรกมหาอากรสเรอีกรสระอุกุมาอิสยาบา เส กรวะกรสยากรมาอุราสยานะโมเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิด
สาธุเด้อปูเอ้ยเพิ่นมาหลายเด้อนี่คันเพิ่นโซ่เพิ่นลาบเพิ่นก็สิมาสร้างเฮือนสร้างซ่านซอยลูกปูได้นี่น่ะ
สร้างเฮียนสร้างว่างเนาะ
เอาหน่อยเอาผ้าตัวนี้เสร็จยาทั้งหมดนะหน่อยนะ
จ้า
จากถาดตัวนี้นะหน่อยนะเสร็จแล้วเอาเข้าไปให้เพิ่นนะหน่อยนะ
จ้า
อ้าวกระสัน
ก่อนเจ้าบ่ได้
ปู
ปูจะขอออก
ไปเสกเด้
ปู
จากร่างจากกายนะหน่อยนะ
รับขันจากลูกก่อน
ลูกศิษย์เพิ่นพี่เสก
รับขันก่อนปู
โอ้มือนี้จะเป็นมือสั้นวันนี้เนาะอ้วนเนาะ
ให้โชคให้ลาบลูกแน่เปิดโชคเปิดลาบแน่ปู
โซเรกเรสยากรมาอุมาราติสยากรมา
โดนๆสิได้มาเทือก็ได้เปิดโชคเปิดลาบให้ลูกแน่
โซเรกาสยากรมาอุมาราตาสยากรมา พุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดเปิดญาณบารมีกุศยาเปิดถุงเงินถุงทองสิยากรมากูขอเปิดในร่างในกายของผู้หญิงคนนี้สุยากรมากสิยากรมา สิยากรมาสิ่งใดบ่ดีขอให้กลับไปกายออกไปที่มือมารประจนกุสิยากรมาอุกราสิยากรมาหน้าโมเปิดธรรมโมเปิดสังโฆเปิด
เอาให้น้ำนี้ลูก
โอ้ยทางนี้นำเด้
ลูกปูค่ะ
อ
เป่าให้เพิ่นน้ำแน่ปู
เป่าให้ลูกสาวหลานนำเด้อปู่
ลูกน้ำแน่เด้อค่ะปู
โอ
ม่นให้ทางหลานนำแน่
้ย
ที่หลักกันปูโดนโดนลง้มาเทือก็ได้
เอาหน่อยเอ ยมันสิ เวลามันสิเลยการทำยาหน่อยเนาะ
จับหัวให้จักหน่อยนะปู่
จับหัวจักน้อยก็ได้ค่ะปู
จับหัวให้เพิ่นจักบาทนะปู เป่าให้เพิ่นจักบาทเนี่ยหัน
โซเรกามากราสิยากรมาเอา
ลูกให้หลานในปูเอ้ย
โฮมเซกันหน่อยโซกริยากรมา นะโมเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดญาณบารมีเปิดโชคบารมีกูขอเปิดทรัพย์เปิดสินกุศยากรมาอุกรากรสิยากรมาขอให้เงินเจ้าไหลนองขอให้ทองเจ้าไหลมานะหน่อยนะเฮ็ดสิ่งการใดขอให้เจ้าสำเร็จทุกสิ่งทุกประการสิ่งใดการงานขอให้เจ้าลุล่วงด้วยดีนะหน่อยนะสิยากรมานะมามิมานะมามิหัง
สาธุ
เอาหน่อยมันสิเลยเวลาของกูนะหน่อยเนาะ
เห็นอยู่ปูเห็นอยู่เอาเซินเซินปูบัดนี้
ลูกขอออกจากร่างจากกาย
เซินปู
กูจะไปเสริมบารมีให้กับองค์ล่างเพิ่นผู้เดียวนะหน่อยเนาะ
จ้า เอาแม่เอาออกแม่นั่น ท่านได้ป่านนี้แล้ว
พี่น้อง ก็จะได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับ ปู่คำไหลเพิ่นก็ ร่างทรงเพิ่นนะครับเพิ่นก็ทรงหรือว่ามีทรงเข้า พี่น้องก็มารักษารักหยังกันหลายท่านหลายคนนะครับมาต่างบ้านต่างจังหวัดต่างอำเภอ ก็มากราบมาไหว้หรือว่ามาสมรักษา มารักษาได้ยินข่าวว่าปู่เพิ่นเฮ็ดได้ รักษาหายรักษาเศร้า เพิ่นก็เลยมา ลองเบิ่งเนาะครับอยากสวงอยากเศร้าผู้ใดก็ได้ สำหรับศาลปู่คำไหลเพิ่นเนาะครับ หรือว่าปู่พุทธชงปู่คำไหล เพิ่นก็ได้มาตั้งศาลให้พี่น้อง ได้กราบได้ไหว้หรือว่า ได้กินได้ทานนำเพิ่นนะครับมากราบมาไหว้ส่วนตัวเลขเด้อครับเด้อ เพิ่นก็ว่าเพิ่นได้มาแล้วเพิ่นก็สิบอก ส่วนตัวเลขนะครับมีประกาศจดไว้ครับจดไว้ไปเสี่ยงไปฝันเบิ่งครับ ฝันดีก็ฝันบ่ดีก็ถือว่าผ่านไปส่วนตัวเลขเพิ่นนะครับ3ตัว ก็มี259กับส่วน2ตัวก็มี25ก็กับ29 259 2529นะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อเลขกับเฮาก็มีเข้ามีหลุดมีเข้ามีออกเป็นของธรรมดา แต่ละอาจารย์แต่ละหม่องแต่ละบ่อนก็ เป็นคือกัน มีเข้ามีหลุด เพราะฉะนั้นก็ใส่ความพยายามในการรับชมนะครับเด้อ เงินทองหายาก ตัวที่ได้มาแต่ละบาทเนาะครับเนาะ กับพิจารณาเบิ่งไป คันฝันดีค่อยซื้อนะครับ คันฝันบ่ดี ก็บ่ซื้อ เพราะฉะนั้นเป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อ ไปเสี่ยงไปฝันเบิ่งก่อนครับ พงษ์พารวยได้มานำเสนอพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน ก็กราบขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงษ์พารวยครับ หวังว่าสิบ่พลาดคลิปใหม่ต่อไป เข้ามาติดตาม เข้ามาเบิ่ง เข้ามาชมนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่อง เพราะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน พอได้การมุ่งมั่นไป หาคลิปฝากพี่น้องเอฟซีต่อไป สำหรับคลิปขอจบเพียงครับ เอาไว้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับ กราบสวัสดีครับ